ร้าน Legendz Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผลปีศาจ Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ บริการกดเพชร Anime Dimension บริการกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีบริการกด game pass Anime Fighter Simulator อีกทั้งยังมีบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server อีกด้วย ทางร้านยังมีบริการไก่ตัน พร้อมหมัดซุปเปอร์ และดาบเรนโงคุ หากใครสนใจแล้วล่ะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิป หรือคุยกับทางเพจได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับก็ใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนเตรียมตัวยังไงกันบ้างนะครับผมบางคนอาจจะกลับต่างจังหวัดนะครับผมบางคนอาจจะไปเที่ยวหาญาติบางคนอาจจะมีปาร์ตี้ตอนเย็นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับผมยังเป็นห่วงสุขภาพของน้องๆทุกคนนะครับยังไงดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันด้วยจะขึ้นรถลงเรือก็ขอให้มีความปลอดภัยมีสติด้วยนะครับผมเอาละครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดตสิบเจ็ดกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมเท่าที่พี่รู้มานะครับผมนะก็มีห้าสิ่งใหม่นะครับผมที่มาแน่ในอัปเดตสิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นอะไรนั้นนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมพี่จะพาคุณผู้ชมมาดูเจ้าสิ่งสิ่งนี้นะครับผมมีทั้งหมดห้าสิ่งด้วยกันที่จะมาในอัปเดตสิบเจ็ดนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะอธิบายและจะอ่านให้ฟังนะครับเขาบอกว่านะครับผมจากช่องอ่า Axio นะครับผมหรือ Axory หรือ X อะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนจะอ่านนะครับผมนะฮะเพราะว่าพี่เอาไปแปลใน Translate แล้วมันแปลไม่ได้นะครับแล้วมันอ่านยากมากนะครับไม่รู้มันอ่านว่า Axory หรือ Axios หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะแล้วแต่จะเรียกเลยนะครับเขาบอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะอยากเห็นอะไรนะครับใน Sneak Peek ต่อไปหรือใน Sneak Peek อันแรกนี้นะครับทุกคนนะครับร่วมใจกันที่อยากจะเห็นผลโดนัทตื่นหรือผลโมจิตื่นนั่นเองนะครับผมอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคือจะบอกอย่างนี้นะครับว่ามันมีห้าสิ่งนี้นะครับอันดับแรกคือผลตื่นนะครับผมนะก็น่าจะมีผลทรายกับผลโมจิตื่นมาใหม่แน่นอนนะครับและแน่นอนครับผมนะมีเกาะใหม่มาอีกแน่นอนนะครับเขาบอกว่า New Island นะครับน่าจะมีเกาะใหม่มาอย่างแน่แท้เลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นเกาะขนมอย่างที่พี่คิดไว้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอะไรกับปีใหม่แคนดิ้ง candy อะไรประมาณนี้ขนมขนมอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็อย่างนะครับผม Event เอ็น พี ซี Limited Christmas นะครับไอเทมนะฮะน่าจะเป็นไอเทมใหม่ของกิจกรรมวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมนะฮะแต่พี่เลือกเป็นไอเทมมากกว่านะครับแล้วก็อย่างนะครับผมมีผลใหม่ด้วยนะครับผมนะผลโหวตแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแล้วก็สุดท้ายสุดนะครับผมก็คือเลเวลนะครับผมนะฮะน่าจะมีเลเวลใหม่นะครับน่าจะ สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า หรือเปล่านะครับผมนะอย่างน้อยในการอัปเดตสิบเจ็ดนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีถึง Sneak Peek ด้วยอะไรด้วยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมก็ห้าสิ่งใหม่ที่จะมาในอัปเดตสิบเจ็ดก็มีประมาณนี้
คร่าวๆนะครับเดี๋ยวสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับผมมีผลตื่นมาแน่นอนนะครับผมสองผลคือผลทรายกับผลโมจินะครับแล้วก็เกาะใหม่มาแน่นอนนะครับผมนะไม่รู้ว่าเป็นเกาะเค้กหรือเปล่านะครับแล้วก็ต่อไปเป็นกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับผมนะมีแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นอัปเดตเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านเกี่ยวกับผลใหม่นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของผลใหม่นะครับพี่ให้น้ำหนักไปทางด้านของผลหิมะนะครับถ้าจะมาในฤดูกาลนี้หรือว่าน่าจะมาในกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับผมน่าจะตรงกันก็คือผลหิมะนั่นเองนะครับแล้วก็สรุปอันสุดท้ายนะครับก็คือเวลนั่นเองนะครับไม่รู้ว่ามันจะมาตันที่เท่าไหร่นะครับย้ำเลยนะครับว่าอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ใหญ่พอสมควรเลยแต่ไม่ใหญ่เท่ากับอัปเดตที่ผ่านมานะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปโหวตนะครับพิมพ์คำว่า Axios นะครับหรือ Axory นะครับผมนะตามนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะโหวตนะครับผมเอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ สองหมื่น ซับนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอส่งท้ายด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมขอให้มีความสุขความเจริญความก้าวหน้านะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายนะครับผมแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Happy New Year นะครับทุกคนครับบ๊ายบาย